สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ ในหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดนะครับ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย จะมีดอกคูนหรือว่าดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกลมแล้งในภาคเหนือนะครับ เบ่งบานสะพรั่งเหลืองอร่ามไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีถนนบางเส้นนะครับ จะเป็นอุโมงค์ต้นราชพฤกษ์หรือว่าอุโมงค์ต้นดอกคูนนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมอุโมงค์ต้นราชพฤกษ์หรือว่า อุโมงค์ต้นราชพฤกษ์หรือว่าอุโมงค์ต้นดอกคูนหรือว่าอุโมงค์ต้นลมแล้งนะครับ ดอกลมแล้งนั่นเองนะฮะ ที่บ้านถวายนะครับ ถนนบ้านถวายนะครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย บริเวณเส้นทางเส้นนี้เนี่ยประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ เวลาช่วงเดือนเมษายน เป็นช่วงที่ดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูนหรือว่าดอกลมแล้งเนี่ยจะเบ่งบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วสองฝั่งของถนนเส้นนี้เขาก็จะปลูกดอกคูนไว้เต็มเรียงรายไปหมดเลยนะครับ ดอกลมแล้งหรือว่าดอกคูนจะออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งเป็นทิวแถว นะครับ บางทีบางช่วงก็จะโน้มเข้าหากันเป็นอุโมงค์นั่นเองนะครับ ทุกคนนะฮะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนบ้านถวายนะครับ ไปตลอดจนถึงตลาดน้ำโท้งนะครับตำบลศพแม่ข่าอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นถนนที่ว่าวิ่งสวนทางนะครับ เราจะเห็นภาพอันสวยงามของดอกราชพฤกษ์หรือว่าดอกลมแล้งหรือว่าดอกคูนนั่นเองนะครับ เบ่งบานสะพรั่งนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ถ้าใครมาเชียงใหม่ในช่วงเวลา ของเดือนเมษายนนะครับ ช่วงที่ ดอกคูนเบ่งบานเนี่ยอย่าลืมแวะเข้ามา ชมถนนเส้นนี้นะครับ สวยไม่แพ้เส้นถนนเส้นไหนของเมืองไทยเลยนะครับ ที่มีดอกคูนเบ่งบานนะครับ มันจะมีสลับดอกตะแบกนะครับ สีม่วงๆนะครับทุกคน นะฮะม่วงเหลืองนะครับ ข้างหน้านี่จะเป็นเหมือนอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ดอกคูนนั่นเองนะครับ อีกประมาณ 100 เมตรนะครับ จุดจอดชมอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ทุกคน สวยงามมากครับ องค์การบริหารส่วนตำบล ศพแม่ข่านะครับเห็นไหมฮะอุโมงค์ต้นไม้สวยไหมทุกคน สวยไหมครับ อุโมงค์ดอกคูนนะครับ หรือว่าดอกลมแล้งนะครับ หรือราชพฤกษ์นั่นเองนะครับ ว้าว สวยมากๆ นะฮะวันนี้ผมก็เลยเอา คลิปมานำเสนอนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ